ล่ามป่าม้อม
กินไป
ตัวนี้จะเป็นปุง ส้มขี้ปลาหม่อม
อันนั้นมันปูธรรมชาติ
ปูยังไงนี่
ปูโคม
ยางเลย
ปูโคม อันนี้มันปลาหม่อมนะพี่น้องนะปลาหม่อมล้วนๆนะเนี่ย 100% เลยจากน้ำห้วยธรรมชาติ
โอ้หมดสภาพแล้ว
โอ้เมื่อยเลย เมื่อยเลย ย่าง8 ชั่วโมง
โอ้ยจึงฮอดเป้าหมาย
8 ชั่วโมงฮอดเป้าหมายเนี่ย คือว่าย่างแตกชี้เช็ดเลย
ของโลก
ย่างลูกเดียววันนี้8 ชั่วโมงแล้วไปเมื่อยไรเมื่อย
เป็น
ทางมันเป็นภูสูงชัน ใช้เวลาโดน8 ชั่วโมงแล้วมาเนี่ยบ่ฮอดเธอเนี่ย
น้ำกระคาดเนาะ
ขาดมาแวะกินน้ำห้วยอยู่เนี่ยห้วยหก
ไม่กินน้ำห้วยนี่ ห้วยน้อยๆนี่
ตัวนี้จะเป็นปุง ส้มขี้ปลาหม่อม โดยพ่อขวเอ็ก เมืองทง
เออเสมืดเลยวางเลยวาง บ่โอ้ย
ย่อมเลยบ่
ย่วม มันบ่พอเทื่อเนี่ย เบิ่งไอ้ซันมาตื้อ
ใส่รสซีมมึงก่อน
เข้าจะล่างมาใส่เลยนะ อ้าวสันเอาเผาจับเลยผู้ใดล่างมาใส่เจ้า
ตอนนี้ก็นี้มือ
พอแล้วมันเกลือ
ไก่ อปาโท ที่กินไก่เอาวะ
แล้วไม่เลยนะ
กินข้าวกลางป่าดงดิบ
เหลือแต่ครึ่งนึงเลย
กินไปครึ่งแล้ว นี่ได้กินข้าวมันเป็นคำให้กับคะแนนไหมเนี่ย หนึ่ง
อาหารมื้อนี้ก็บ่มี เป็นอาหารธรรมชาติ มีปิ้งปลา ปิ้งปลาม่อม
ไก่พันธุ์
ไก่ป่า
ปลาน้องไก่พันธุ์
ปากแหม โอ้โหเราเดียวเนาะ
เพิ่นบ่ให้เว้าเนาะ
มันล่ามป่าม่อม บรรยากาศผ่านนะ
ครับ
เป็นอะไร
ครับเลย
เป็นไร
มาธรรมชาติ
นี่สั้นกระแตะ ยางป่า เขาห้องว่าลายขัดเนี่ยเนาะ
นะครับ แบบ หนึ่งบ้านพื้นเมือง
ลายขัดแบบพื้นบ้านพื้นเมืองแบบเราๆ
แบบลาว จะทำที่ของปลา
เฮ็ดซ่องแตะวะ ลายขัดยังเข้าห้องนี่นะ
ลาย ขัด
ขัดธรรมดาเนาะ
ธรรมดา ขัดธรรมดา
กลางป่าดงดิบพี่แหละ
กินเหล้าใช่เนาะเมื่อวานเนี่ย
อันนี้ลายขัดยังเนี่ยลายขัด
กระเป๋าเนาะ
1 2 3 4 5 6เนาะ
ยาดี
ขัด6เฮ็ดยางป่าเนี่ยเนาะ
เมาเลยว่า
อยู่กลาง
คน
นี่อันนี้ห้าต้องมาอัน
เบิดเที่ยวหนึ่งวันนี่ ที่
คะแนน
หมกวะ
ที่มันมก
ให้
คนเอาหัว
ใส่บางน้อยบางน้อยข้างเลยสุดยอดเลย
บัว เทียมช่วยใช่
เพิ่นเฮ็ดลายขัดเพิ่นอียางป่าเฮ็ดเป็นซ่องแตะเลยเนาะ
น้ำ
ดำวังแล้วเอามองใครถึงไว้มัน ฮึกหวังอย่างนี้นะ
ใจเย็นๆ
ใส่เสียบนึงอ้าวดำอะไรบ่
มีแห้งแล้ว
ดำแล้ว มีเงิน ไก่คือบ่ได้กินซะดอก ตอนเขาให้ได้อะ ดำนั่นแหละ เขาแล้วก็ไปดำอย่างนี้
โอ้นี่เป็นผลงาน ที่ทีมงาน นอนป่าไปใส่แห่ ห่วงแห่แล้วก็ใส่มองนี่ ในป่าม้อม
มาไม่เข้าเลย
มาแล้ว เรามาย่าง
โอ้ได้อยู่ได้กินเนาะได้มาย่างสำลาเนาะ ป่าวันนี้มื้อเช้าเราพอดีแห้งเนี่ย
ใส่นี่แหละหัว
โอ้
อันนั้นมันปูธรรมชาติ
ปูยังไงนี่
ปูโคม
ยางเลยปูก็ได้
ปูโคม
ปูโคม
โอ้ผ่านย่างนี่ไปลงลามาจับปูมาแล้ว
ยางเลย
ปูโคมดูรูปหิน อยู่ไฟ
ไอ้สิกินอะไรป่าเนี่ย อันนี้นะ
มันบ่ฮู้สิกินเลยข้อยก็ได้
แดกก็บ่ได้น่ะเนาะ
บ่ได้ ทอดตำเจียว
เมื่อกี้นั่น
ตำแจ่ว
แต่ว่าขี้นัวแท้
ตำแจ่วแล้วก็ป่น
เม็ดปลาแดกไทย
ต้มแจ่ว
มาฝรั่งบ่ฮึ
บ่ สุดแล้วคลิปอะมอมน่ะ
สุดแท้
สุดแล้วคมล่อมเลยเนี่ย
ก็ยอดแม่งเลยยังว่า
อันนี้มันปลามอมนะพี่น้องนะปลามอมล้วนๆนะเนี่ย 100% เลยจากน้ำห้วยธรรมศาสตร์ กลาง ป่าดงดิบ ตอนนี้ อาจารย์ใหญ่กำลังเฮ็ด ยางสำลา
มีข้าวแกะออก ลงข้าวแกะเลย บ่ได้เนาะ
อาหารเช้า
ปูเด้อ อยากกินปู
ก็เกลือกับเทียมเหมือนกัน
อาหารเช้ากลางป่า
ป่าดงแดบบ่
ก็เลย
ป่าดงดิบ ป่ากันได้โอ้ย
โอ้ทำไมเริ่มเฮ็ด ปิ้งไว้บ้านทั้งหมดเลย บ้า
ตอนนี้เวลา6 โมง 10 นาที ทีมงานเราสิปั่นข้าวปั่นน้ำแล้วก็เตรียมตัว เดินทางกลับบ้าน
ยังฮันโน อันนี้คือ
บ่อยเขาจะมัน
เมนูเครื่องป่า
เขาบ่หาไปปากนี่
ในป่าดงดิบ
ของโน
ที่แล้วก็แล้ว โอ้ลงไป มันก็ที่เก็บให้เป็นอะไร เลยก็เถอะ ไอ้กรอบตรงแล้วเนี่ย แต่นี่มันเลย
เขากันทุกเรียบร้อย
เขาอ่ะ
ปั่นในกันก็กินข้าวกับยำเนื้อเขาก็ได้
มันกินเขาเลยเอาไหมกินไหม
ตอนนี้ทีมงานกำลังเดินทางกลับบ้านพี่น้อง ทีมงานวิถีคนลาว พากันเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในป่าดงดิบ2 คืนกับ 3 วันทุกคนคืนที่3ในห้อง เดินทางกลับตอนนี้กำลังเลาะน้ำห้วยลงเพราะว่าเดินทางในตรงไหน ย่างแล้วก็ข้ามห้วยข้ามภูข้ามผา ย่างกันเป็น10 ชั่วโมงเนาะ หมดมือเลยก็จะมาฮอดจุดที่เรา เอาไม้อันของทีมงานหรือว่าผ่านป่ายักษ์ให้มาตั้งแคมป์เนาะ วันนี้เราก็สำเร็จภารกิจทุกอย่างแล้ววันนี้ก็สิเดินทางกลับ โอ้ตัวนี้ กำลังขึ้นภู ลูกนึง โอ้ โอ้ เห็นไหม เห็นไหม ฟังเสียงหายใจ โอ้ เอ้า ไปซะมา
โอ้ไม่ฟ้า ไม่ให้
ไปให้มา โอ้ให้มันต้นดิ โอ้โหคักเลยอะ สม
บ่ฮอดตี1 โมง
โอ้โห
ฮอดแล้วนี่เนี่ย
ประมาณ 11 โมงไปครึ่งนี้ แม่กินถัง สุดยอดเลยพี่น้องอากาศ ร้อน แล้วก็เขตนี้มีไฟไหม้ลามป่ามาเนี่ย เป็นเขต ป่าไม้ข้าวหลาม สังเกตเห็น ตัวนี้ก็เป็นหอยไฟไหม้เก่า ตั้งแต่มือเขามานะแต่ว่าเขาบ่ได้ถ่ายมันเพราะว่าเขาเดินทางตอนกลางคืน สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเนาะตอนนี้อยู่กับรายการวิถีคนลาว สามเบาเดินสั้นภูแก้วทุกคน นี่เป็นเส้นทางที่เฮาสามคนเนาะมีเบาคิงเบาวี กับเบาเลินเดินทางกลับ ออกจากป่าดงดิบทุกคน เดี๋ยวเป็นอะไรความรู้สึกแล้วก็สภาพแวดล้อมถนนหนทางเป็นอะไรระยะทาง
บรรยากาศต้นไม้นี่อุดมสมบูรณ์หลายงาม แต่ว่าเส้นทางระยะทางนี่ไกล
ไกลเนาะย่างจากชั่วโมง
ย่างนี่ใช้เวลาประมาณ8 ชั่วโมงคันไปกลับก็16
แปะ
ชั่วโมง ตอนนี้เรากำลังกลับเนาะ แต่เมื่อยได้พักผ่อนก่อนตอนนี้เลย
เที่ยว ผ่านความยุ่งยากลำบากมา
แม่นแหละ แต่ว่าโชคดีได้พัดเลื่อนมาเป็นนายทางให้
อ๋อเนา
มันเป็นผ่านเก้าเป็นเชี่ยวชาญในด่าน
สบายดีพาเลื่อนบ่
แม่น
เป็นไร
โอ้ก็เมื่อยเมื่อยอยู่
เมื่ออยู่เนาะ สมควรเนาะหนทางระยะทางแต่ก็
ไกล
ส้มกับการไปอยู่เนาะ
ส้มอยู่
ส้มอยู่เนาะ
ส้มอยู่
โอ้
แล้วก็มีความรู้สึกว่า บรรยากาศนี่ได้ดีหลาย
ดีไล่เนาะ
เมื่อยก็มีความสุข
เออ
ว่าได้สมใจปรารถนาเนาะมาสำรวจแหล่งท่องเที่ยว
มันเป็นห้องธรรมชาติเด้ป่าธรรมชาติเนาะ
ป่าธรรมชาติป่าดงดิบว่าซั่นซะ
ป่าดงดิบ
เดี๋ยวเขตใดเฮาสิบ่บอกเนาะตัวนี้เนาะ
บอกเทื่อบ่บอกเทื่อ
โอเค
ไปค้นหาเอาเองเนาะ
เดี๋ยวเฮาย่างมานี่ได้จักชั่วโมงแล้วเฮาออกมาแต่หุ่นนี่6โมงเนาะ
5 ชั่วโมงแล้วนะ
เอาเดี๋ยวนี้มี2โมง
ได้5 ชั่วโมงแล้ว
5ชั่วโมงเนาะเฮาย่างมา
ยังอีกประมาณ3 ชั่วโมง
โอ้สู้อยู่สู้บ่สู้จำเป็นเนาะ
โอ้สู้สู้
มาฮอดครึ่งทางแล้วเนาะ
เดี๋ยวได้ก็ให้มันฮอดบ้าน มื้อนี้
หันวี่เป็นอะไรตอนนี้ขึ้นฮอตยังกับหมู่ไล่กับหมู่ที่สุดในที่สุดตอนนี้นะ
ขึ้นฮอดน้ำเย็นๆอยู่บ้าน น้ำกะห้ายากต้องได้ลงไปกินอยู่ห้วยเนาะ มันซาน้ำลงไปกินน้ำเด้
เออเดี๋ยวอาศัยอันตุกน้ำเป็นตัวไหนเลือกจากตุกเหรอ
น้ำในนี่ข้ามตุกแต่ว่าตอนนี้เรือเนี่ยหมดแล้วยังยอดเดียวเนี่ย
โอ้
ยอดเดียว ไหนบ่มีน้ำกินแล้ว คือว่า8 ชั่วโมงนี่บ่รวมค่าลงไปเอาน้ำอยู่ห้วย30 นาทีเลยแต่ละเทื่อ
โอ้หนัก อันนั้นก็เป็นสัมภาษณ์ทีมงานเนาะทีมงานที่เราไปประจนภัยในป่าดงดิบเนาะไปใช้วิธีไปถ่ายทอดเรื่องราวไปสำรวจสถานที่เนาะแหล่งท่องเที่ยว เดี๋ยวเราติดตามต่อไปทุกคนเดี๋ยวเราจะย่างไปต่อเนาะตอนนี้ย่างได้มา5ชั่วโมงแล้วย่างอีกตื่ม3ชั่วโมงเนาะจึงจะฮอดบ้าน โอ้สุดยอดเลยเบิ่ง การแต่งตัวผู้ใดมุ่นอุ้ยเลย คุณ สภาพยับเยินผู้ใดก็ได้แต่ก็มีความสุข ย่างอย่างเดียวพี่น้อง
ย่างลูกเดียวมื้อนี้8 ชั่วโมงแล้วไปกลับ16 ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ
ถ่ายทอดวิธีย่างเลย
ถ่ายทอดวิธีย่าง
เออบ่เป็นวิธีชีวิตเด้อนี่วิธีย่าง
ชีวิตเป็นแล้วเนี่ย
ย่างแต่6โมงเช้าเดี๋ยวนี้ ประมาณ4โมงแล้วเนี่ย หนักละ
หายใจอากาศสดเด้
แต่ว่าการเผาผ่านเหงื่อออกนี่นุ่งเสื้อกันลมตึม เหงื่อออกนี่ประมาณ5ลิตรแล้วติ
กุมรายเดือนเติบอันนะฮะอัน ให้อากาศสดที่เข้า
กินน้ำห้วยสดห้วยธรรมชาติบ่มีเวลาต้มเลย
แต่ว่าเฮาสำลักสะสร้างมานี่สร้างมือให้หายใจอากาศสด บัดมานี่คือว่านั่นแดมบ่บัดมานะ
คือว่าบ่เมื่อยเด้คือว่าไหวเด้
คือว่าไว้เด้อ บัดเขาไปสิ เอาย่างชั่วโมงป้ายที่ตัก5 ชั่วโมงอ่ะ ย่างลงคนมีไข่อ่ะ
โอ้หมดสภาพแล้ว
โอ้เมื่อยเลยเมื่อยเลย
หักลม
ย่าง8 ชั่วโมง
ย่าง8ชั่วโมงจนฮอดจึงฮอดเป้าหมาย
โอ้ย 8 ชั่วโมงจะหอมปอไม้เนี่ย คือว่าย่างแตกชี้เช็ดเลย <laughs> ยอมแล้วยอมแล้ว
จักเกือบล็อกบ่อยล็อกเลยมันจอดอุ่นให้จักฮอนให้มันเย็น
หมอนำฟดอยู่เนี่ยผมฮอนขึ้น <laughs>
ได้พักก่อนเนาะ
โอ้ สบายดีทุกคนตอนนี้มาฮอดห้วยหก เดินทางมาตอนนี้ได้8ชั่วโมงแล้วเขาย่างมาบ่หยุดบ่หย่อนเนาะ อนุญาตเนาะส่งเบิ่งส่งสังเกต บ่แม่นว่าโซ่อันนี้บ่ดีเลยเนาะแต่ให้ฮู้ว่าย่างมาไกลหลาย นั่น เป็นอะไร สภาพหนทางแล้วก็จุดพิกัดที่เฮามาระยะทางเป็นอะไร คือว่าเป็น adventure บ่ลุยสมควรบ่
ลุยสมควร
เนาะ
หนักหน่วงหนักหน่วงอยู่
อย่างนั้นเนาะ นำกระคาดน้ำอีก
ขาดน้ำเอ็ด
น้ำมืดทุกคน
น้ำหมด
น้ำมืดเรามากินน้ำห้วยธรรมชาตินี่
หวาน
ไปผ่านพี่
โอ้เมื่อยไรเมื่อย
เป็น
ทางมันเป็นภูสูงชัน ใช้เวลาดน8 ชั่วโมงแล้วมาเนี่ยมันบ่ฮอดเธอเนี่ย
น้ำกระคาดเนาะ
ขาดมาแวะกินน้ำห้วยอยู่เนี่ยในห้วยหก
ไม่กินน้ำห้วยนี่
ระยะทางอากาศปีนี้จะหารถสะพุ่นเพียงเด1,638กิโล
ห้วยน้อยๆนี่ นี่มัน
อีกไกล
ผ่านยังเนี่ย
หลักไปเนาะ
หลักไป โอ้อันนี้
ซ้ำนี้นี่เป็นอะไรใกล้บ่
ธรรมดา
ธรรมดา
บ่แม่นไกลเทื่อคันไกลนี่จะเป็น24 ชั่วโมง
โอ
ในการย่าง
้
หนึ่งมื้อกับหนึ่งคืน
<laughs>
แต่อันนี้แท้มันธรรมดามีแต่เพียงแต่8
เนาะ
ชั่วโมงเต็ม
โอ้ทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเก็บ พักผ่อนอยู่นี้เลย ตักน้ำจากน้ำห้วยธรรมศาสตร์มากินเดี๋ยวนี้กินไป3ตุกแล้วยังบ่อิ่มเด้อพักผ่อนอยู่นี้ประมาณ
ปลอดสารพิษ
10-20 นาทีให้มีแห้งมีแห้งแล้วเดี๋ยวสิย่างต่อถือว่าจุดหมายเรายังบ่ฮอดเทื่อเนาะตอนนี้มาฮอด 90% ละ ย่างแต่เช้าพุ่นแหละแต่6 โมงพุ่นแหละ นี่น้ำห้วยที่เรามา ประพังชีวิตเอาชีวิตรอดจากการย่าง หรือว่าเดินโดยเท้าเข้าป่าดงดิบ นั่นเส้นทางที่เรามาเนาะ โอเคเดี๋ยวซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวยังกินเนี่ยบุญมี
โอ้ หลับฝัน
ฮะ
หลับฝัน
รับฟัน อันนี้แม่นเฮ็ดต้มอ้อมเนี่ยต้มอ้อมใส่เพียใส่
อ้าวสักประมาณ
อยู่บ้านนู้น
ผ่าน